สังเกตนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาส่งรถนะคะ ให้กับทางลูกค้าที่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะคะ ก็ถึงที่หมายบ้านลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หนุ่มหล่อสองคันบ้านนาสีดงเข่งนะคะ ก็ขอขอบคุณความไว้วางใจที่มอบให้อู่โชคอนันต์ของเราได้รับใช้นะคะตอนนี้ก็กำลัง พาลูกค้านะคะ ดูการ เช็คเบื้องต้น การใช้งานเบื้องต้น การดูแลรักษา รถเบื้องต้นนะคะว่าถ้าเราจะเปลี่ยนน้ำทำยังไง เปลี่ยนน้ำมันทำยังไง เป่ากรองทำยังไงนะคะ ก็เป็นการเช็คเบื้องต้น การดูแลรักษาเบื้องต้นนะคะ เพื่อที่จะให้รถของลูกค้านะคะ ได้ใช้งานกันแบบยาวๆนะคะ พร้อมทั้งการไล่ในส่วนของน็อตสแลกต่างๆนะคะ
เพราะว่าเขาใช้งานการทำงานของเครื่องเก็บที่มันดินที่ในร่อน
ฝากไว้อีกหนึ่งผลงานนะคะ อีแต๋นอู่โชคอนันต์รถเกษตรไทยแลนด์ชัยภูมินะคะ สนใจก็สอบถามได้ที่ 0878742040 และ 0910187005 อู่โชคอนันต์รถเกษตรไทยแลนด์ชัยภูมิสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ